แล้วดูความรู้สึกเนี่ยที่ว่า ไม่ชัด100 ครั้งเนี่ยนะสู้ ดูครั้งเดียวดีกว่าครั้งเดียวชัดเจนนะดีกว่าไม่ชัด100 ครั้ง เพราะนั้นมันย่นระยะทางเลยไอ้ที่เอามาพูดเนี่ย ก็เพราะว่า เอามาจากตัวเองที่ปฏิบัติผ่านมาแล้ว แล้วก็คงยังปฏิบัติอยู่ พูดง่ายๆตั้งแต่พ.ศ. 2522 มาถึงปัจจุบันมันกี่ปีแล้ว40 กว่าปีแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็สมควรแล้วที่จะต้องเอามาถ่ายทอดกันบ้างถ้าไม่งั้นนะ เพราะตาก็ชักจะไม่ดีและสังขารก็ชักแย่แล้วเนี่ย ความรู้เราที่มีอยู่ประสบการณ์ที่มีอยู่ที่จะมาถ่ายทอดให้คนสุดท้ายภายหลังเนี่ยถ้าเราไม่ถ่ายทอดก็เหมือนกับเห็นแก่ตัว ไม่ได้มีความหวังที่จะได้อะไรจากใครหรอกแต่ หมายถึงว่าเราก็ได้ทำประโยชน์ศาสนาเป็นตัวแทน นะมาอาศัยพระเหลืองอาศัยบารมีของพระพุทธศาสนา นะญาติโยมใส่บาตรมานะเราก็เปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานอย่างน้อยที่เรียกว่าเราปฏิบัติให้เขาคนเดียวแบกคนเป็นร้อยเป็นล้านเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรไม่ไหวก็สั่งสอนให้เขาทำเองบ้างเวลาเราตายไปแล้วเนี่ย คนอื่นที่เขามีบุญมีบารมี ร่วมกันเขาก็จะได้มาปฏิบัติแล้วก็เจอเคล็ดลับอันนี้